โอ้โหเหี้ยอะไรวะน้า มึงงงไหม มึงเห็นเหมือนกูไหม
Wait, hold on, this gentle?
แต่มันเก่งนะไอเนี่ยเก่งเลยอ่ะ แต่ว่า ไอไอเองเห็นเหมือนพี่ไหมเนาะ
แค่อยากจะถามว่า baby girl ยังรักผมอยู่หรือเปล่า
ดูดิเหี้ยอะไรเนี่ย ตัวแม่งแบบ แปลก
ไอ้หมอนั้นที่มันอยู่กับเธอทำได้ทุกผมหรือเปล่า ก็คงจะมีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้โลกผมเปลี่ยน มีหลายพันอุปสรรคที่เข้ามาผมก็พร้อมจะเสี่ยง ผมขอแค่คุณยืนอยู่ตรงนี้และไม่คิดที่จะเปลี่ยน ถ้าเกิดคุณไปหัวใจของผมคงเหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาหัวใจของผมมันกำลังเปลี่ยวเหงา
ๆอืม เหี้ยโดนเฉย อะไรวะเนี่ย
ผมว่าผมคงจะทนไม่ได้ตอนที่เธออยู่กับเขา
เออ
แต่ผมยังคงจำวันนั้นได้วันที่เธอเป็นของเราเอาผมไปเทียบกับมันไม่ได้ผมมันไอ้ขี้เมา
เพิ่งเห็นเหมือนกูไหม ตัวแม่งลำจัดเลยเหี้ยทำไงวะ
แค่อยากจะถามว่า baby girl ยังรักผมอยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า baby girl เธอยังรักผมอยู่หรือเปล่า ไอ้หมอนั้นที่มันอยู่กับเธอทำได้ทุกผมหรือเปล่า ผมว่ามันคงจะทำไม่ได้ ผมยังจำได้วันที่เธอไปเธอไม่ได้บอกได้กล่าว
เหี้ยกดล็อกไม่โดนเนี่ย แต่มันเก่งจริงนะไอ้เหี้ยเนี่ยคุยมันเก่งเกินไปละ
ผมยังจำได้วันที่เธอไปเธอไม่ได้บอกได้กล่าว ถ้าดาวดวงนั้นผมคว้ามาได้ที่จะกลับมาหรือเปล่า มันคงไม่ง่ายที่เธอจะใช้ชีวิตกับอันธพาลผมใช้ชีวิตอยู่ข้างถนนเธออยู่บนภัตตาคา
กูแทงอะไรไม่ภาพกูมันไปอย่างนั้น
รผมคงจะไม่มีใครมาสนเพราะมัวแต่นับสตางค์และไหนเธอบอกว่าผมนี่แหละคือสิ่งที่เธอต้องการ ผมมีให้เธอทุกอย่างนะ baby
อะไรของกูวะเนี่ยไอ้เหี้ย กดแทงใหม่ไม่ติดเลยคนดูมันเป็นเหี้ยอะไร
girl ต้องการจะจาก ผมมีให้เธอจริงๆใน everything ทุกสิ่งทุกอย่าง เธอบอกที่ผมเรามาทั้งหมดนี่มันไม่จริงสักอย่าง เธอบอกให้ผมยอมรับความจริงและให้ผมทิ้งทุกอย่าง ก็คงจะมีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้โลกผมเปลี่ยน มีหลายพันอุปสรรคที่เข้ามาผมก็พร้อมจะเสี่ยง ผมขอแค่คุณยืนอยู่ตรงนี้และไม่คิดที่จะเปลี่ยน ถ้าเกิดคุณไปหัวใจของผมคงเหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาหัวใจของผมมันกำลังเปลี่ยวเหงา ผมว่าผมคงจะทนไม่ ได้ตอนเห็นเธออยู่กับเขาแต่ผมยังคงจำวันนั้นได้วันที่เธอเป็นของเราเอาผมไปเทียบกับมันไม่ได้ผมมันไอ้ขี้เมา
เอ้าไม่ติดได้ไง งองมาดีสิบห้าคนครับ
แค่อยากจะถามว่า baby girl ยังรักผมอยู่หรือเปล่า ไอ้หมอนั้นที่มันอยู่กับเธอทำได้ทุกผมหรือเปล่า ผมยังจำได้ว่าที่เธอไปเธอไม่ได้บอกได้กล่าว ถ้าดาวดวงนั้นผมคว้ามาได้เธอจะกลับมาหรือเปล่า
โอ้ยเหี้ยกูกดไม่ติดเลยวะ อืม ผมกดทิ้งใหม่ไม่ติดเลยคนดู อีชิปกูเริ่มเก่งแล้วไม่ใช่แม่งกดไม่ค่อยติดเนี่ยเหี้ยอะไรกูเนี่ย ปุ่มเดินกูไม่ไหวแล้ว
แค่อยากจะถามว่า baby girl ยังรักผมอยู่หรือเปล่า
กูตาย
ไอ้หมอนั้นที่มันอยู่กับเธอทำได้ทุกผมหรือเปล่าก็คงจะมีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้โลกผมเปลี่ยนมีหลายพันอุปสรรคที่เข้ามาผมก็พร้อมจะเสี่ยงผมขอแค่คุณยืนอยู่ตรงนี้และไม่คิดที่จะเปลี่ยนถ้าเกิดคุณไปหัวใจของผมคงเหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาหัวใจของผมมันกำลังเปลี่ยวเหงาผมว่าผมคงจะทนไม่ได้ตอนเห็นเธออยู่กับเขาแต่ผมยังคงจำวันนั้นได้วันที่เธอเป็นของเราเอาผมไปเทียบกับมันไม่ได้ผมมันไอ้ขี้เมา แค่อยากจะถามว่า baby girl ยังรักผมอยู่หรือเปล่า
กูตาย
ไอ้หมอนั้นที่มันอยู่กับเธอทำได้ทุกผมหรือเปล่า ผมยังจำได้ว่าที่เธอไปเธอไม่ได้บอกได้กล่าว
กูตาย
ถ้าดาวดวงนั้นผมคว้ามาได้ที่จะกลับมาหรือเปล่ามันคงไม่ง่ายที่เธอจะใช้ชีวิตกับอันธพาลผมใช้ชีวิตอยู่ข้างถนนเธออยู่บนภัตตาคารผมคงจะไม่มีใครมาสนเพราะมัวแต่นับสตางค์และไหนเธอบอกว่าผมนี่แหละคือสิ่งที่เธอต้องการผมมีให้เธอทุกอย่างแต่ baby girl ต้องการจะจากผมมีให้เธอจริงๆใน everything ทุกสิ่งทุกอย่างเธอบอกที่ผมเรามาทั้งหมดนี่มันไม่จริงสักอย่างเธอบอกให้ผมยอมรับความจริงและให้ผมทิ้งทุกอย่างก็คงจะมีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้โลกผมเปลี่ยนมีหลายพันอุปสรรคที่เข้ามาผมก็พร้อมจะเสี่ยงผมขอแค่คุณยืนอยู่ตรงนี้และไม่คิดที่จะเปลี่ยนถ้าเกิดคุณไปหัวใจของผมคงเหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาหัวใจของผมมันกำลังเปลี่ยวเหงาผมว่าผมคงจะทนไม่ได้ตอนเห็นเธออยู่กับเขาแต่ผมยังคงจำวันนั้นได้วันที่เธอเป็นของเราเอาผมไปเทียบกับมันไม่ได้ผมมันไอ้ขี้เมา แค่อยากจะถามว่า baby girl ยังรักผมอยู่หรือเปล่า ไอ้หมอนั้นที่มันอยู่กับเธอทำได้ทุกผมหรือเปล่า
คนนี้แม่งโหด
ผมยังจำได้ว่าที่เธอไปเธอไม่ได้บอกได้กล่าว ถ้าดาวดวงนั้นผมคว้ามาได้ที่จะกลับมาหรือเปล่า
อืม ชีวิต timing กู timing อย่างนี้ โอ้ยเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
Wait, hold on, this gentle.
แค่อยากจะถามว่า baby girl ยังรักผมอยู่หรือเปล่า ไอ้หมอนั้นที่มันอยู่กับเธอทำได้เท่าผมหรือเปล่า ก็คงจะมีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้โลกผมเปลี่ยน มีหลายพันอุปสรรคที่เข้ามาผมก็พร้อมจะเสี่ยง ผมขอแค่คุณยืนอยู่ตรงนี้และไม่คิดที่จะเปลี่ยน ถ้าเกิดคุณไปหัวใจของผมคงเหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาหัวใจของผมมันกำลังเปลี่ยวเหงา ผมว่าผมคงจะทนไม่ได้ตอนเห็นเธออยู่กับเขา แต่ผมยังคงจำวันนั้นได้วันที่เธอเป็นของเรา เอาผมไปเทียบกับมันไม่ได้ผมมันไอ้ขี้เมา เทียบกันไม่ได้หรอกขี้เมา แค่อยากจะถามว่า baby girl ยังรักผมอยู่หรือเปล่า ไอ้หมอนั้นที่มันอยู่กับเธอทำได้เท่าผมหรือเปล่า
กูเป็นเหี้ยอะไร
ว่ามันคงจะทำไม่ได้ ผมยังจำได้ว่าที่เธอไปเธอไม่ได้บอกได้กล่าว
กูเป็นอะไรของกูกู
ถ้าดาวดวงนั้นผมคว้ามาได้ที่จะกลับมาหรือเปล่า มันคงไม่ง่ายที่เธอจะใช้ชีวิตกับอันธพาลผมใช้ชีวิตอยู่ข้างถนน